เดี๋ยวเดี๋ยวเขาได้ต้องทำที่ที่เลยครับเอาเลยเพราะว่าเนี่ยมัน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 คาดการณ์ต่อเนื่องเอาวันนี้น้องชาย
ครับเรียบ
เอาเลยถามเลยบางวันนี้อยู่ไหมเอาเลยเดี๋ยวน้องไปเย็บต่อเอาเลยถามเลย
ครับ
เป็นไงบ้างครับเกมการชกเราวันนี้น้อง
เหนื่อยครับเขาใหญ่ด้วยครับ
ใน
ปล่อยเวทขึ้นมาต่อยกับเขาครับ
อืมเราเคยเราเคยชนะเขามากี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งไปนี้ก็
สามสามเดือนที่แล้ว
สามเดือนที่แล้ว
ครับแล้ว
ครับ
แต่วันนี้เวทมันใหญ่ขึ้นนะนะ
ครับ
เออ แต่ว่าเราก็มันพลิกเกมได้ยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยดิก่อนที่ไปเย็บเนี่ย
ต่อยฮุกซ้ายแล้วก็มาตรงเขาเมาเลย
คือพี่พี่มิตรเขาสั่งไงตอนนั้นตอนนั้นตอนนี้เป็นตกเป็นรองอะหลายช่วงตัว
เดินต่อยหมัดครับ
เอาบัตรอย่างเดียวอ๋อแล้วก็เราทำได้เลยโอ้โห
ครับ ครับ
ถือว่าพลิกเกมได้นะ
ครับ
ได้อัดฉีดไหมวันนี้
ก็ได้ครับ
กี่ก้อน
อ่ะอ่ะอ่ะครับไป
ห้ากำปั้นก็โอเคแล้วค่าหยาดเหงื่อค่าน้ำมันรถกลับกลับอ่ากลับใต้นะ
ครับ
อ้าวมีอะไรคุยกับแฟนมวยไหมวันนี้
ครับวันนี้เดชเพชรวดังมาไปทำเต็มที่ที่ด้วยนะครับ ครับฝากติดตามด้วยครับ
อ่าโอเคเอาไปเย็บกินได้กี่เข็มนี่ดูแล้วน่าจะสัก
น้องให้น้องไปเย็บก่อนครับให้น้องไปเย็บก่อน
สิบนี่นี่ดูแผลดูแผล ผมว่าสิบเข็มน่าจะมีนะเนี่ยถึงไหม
จังหวะนี้โดนอะไรน้อง
โดนตอกตั้งครับ
ตอกตั้งนะโอเคเอาน้องชายโชคดีครับยินดีด้วยไปเย็บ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 ครับ
โอเคครับน้องยินดีด้วยสำหรับชนะวันนี้ครับ ให้น้องไปเย็บ
โอเคไปเย็บของมันน้องชายอ่าหักแขนแล้วนะไปออกมาดิออกดิมาดูหน่อย จะถามจริงๆว่าไงดีวะเฮ้ยไม่แตกนะ
ไม่
โดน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 เลือดโดนโดนเลือดเขาใช่ไหม
ครับ
เออ มันเป็นยังไงเกมมันเป็นยังไงคิดว่าเราตอนนั้นเราคุมเกมได้แล้วไม่คิดว่าไง
ใช่ครับพลาดโดนหมัดครับ
คือจังหวะมันแขนมันตกไม่รู้ว่าไง พอพอโดนถึงมันมันจังหวะมันมันต่อเนื่องอะนะ
ครับ
จังจังหวะหลักมันไม่ดีอะพอโดนจังหวะนั้นก็คือไปเลย ไล่ไม่ทันเลย นี่นี่ไฟต์ที่แพ้ก็ว่าสองไฟต์ติดเลยดิ
ใช่ครับ
ไฟต์ที่สามไม่น่าจะมีนะมั้ง
อืมอยากขอโอกาสอีกสักครั้งครับ
รอนะรอเดี๋ยวรอทำฟอร์มอะไรก่อนนะก็ไม่นะน้องถือว่าเต็มที่วันนี้นะ
ครับผม
มีอะไรจะคุยกับคนทางบ้านหน่อยไหม
ก็ขอโทษครับที่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วครับ
อืมคิด
ไฟต์หน้าต้องดีกว่านี้ครับ
และจุดไหนที่เราต้องกลับไปแก้ไขเราคิดว่า
การบล็อกหมัดครับ
บล็อกหมัดนะ
ครับ
แหมทีมทำให้ทีมเอ่อเทรนเนอร์วันนี้ก็ผิดหวังตามๆกันแต่ไม่เป็นไรหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งอะไรเกิดขึ้นได้ ว่ากันใหม่น้องชายสู้ๆนะ
ผมครับ
โอเคครับผมอ่าอ่าก็ครับ ทีมงานไม่ดอนไปไหนนะอ่านี่ครับครับ ทีมงานก็ไม่เป็นไรคู่แรกก็เสมอไปนิโรธทำเสมอ